หลายคนเริ่มปวดเข่าเวลาขึ้นบันได นั่งพับเพียบ หรือแม้แต่ยืนนานๆ ปัญหาเหล่านี้ไม่ได้เกิดเฉพาะผู้สูงอายุเท่านั้นนะครับ วัยรุ่นวัยทำงานก็เป็นบ่อยเช่นเดียวกัน เพราะจริงๆแล้วคอลลาเจนที่อยู่ที่ข้อเข่าเนี่ยจะค่อยๆ ลดลงเมื่ออายุ 25 ปีขึ้นไป หรือตามการใช้งาน แบบนี้แล้วมาฟังเคล็ดลับดีๆในการดูแลเข่ากันนะครับ หากจะเลือกรับประทานคอลลาเจนเสริม ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ แต่คอลลาเจนมีหลายชนิดในท้องตลาดเลยนะครับ ก็ขอแนะนำชนิดที่เป็น Type 2 นะครับ เพราะว่าเป็นชนิดที่อยู่ที่ผิวข้อกระดูกข้อนะครับ แล้วก็น้ำในข้อนั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเรารับประทานแต่คอลลาเจนอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ ต้องเสริมด้วยแคลเซียมเพราะต้องบำรุงกระดูกแข็งด้วยนะครับ ซึ่งแคลเซียมที่ดีมาจาก Eggshell Membrane นะครับ ซึ่งเป็นแคลเซียมที่ดูดซึมง่าย แล้วก็มีประโยชน์ต่อการป้องกันกระดูกบางนั่นเองนะครับ ที่สำคัญอีกอย่างคือวิตามิน D3 ครับ ซึ่งจะช่วยในการดูดซึมแคลเซียม และมีส่วนป้องกันเรื่องของกระดูกพรุนได้ สมุนไพรที่มีสารคิวเคอร์มินอยด์อยู่ในขมิ้นชันนะครับ ก็จะช่วยต้านการอักเสบลดการปวดบวมของข้อเข่าได้ หรือผงหอยแมลงภู่สีเขียวสกัดนะครับ กระตุ้นการสร้างน้ำในข้อ เร่งการซ่อมแซมเส้นเอ็นนะครับ เพิ่มอัตราการเคลื่อนไหวของข้อ ก็จะช่วยลดอาการปวดบวมลดอาการอักเสบได้ ซึ่งสารสำคัญเหล่านี้นะครับจะทำงานร่วมกันมีส่วนช่วยในการบำรุงกระดูกนะครับ ช่วยในเรื่องของการเสริมความแข็งแรงของกระดูกข้อและก็น้ำในเข่านั่นเองทำให้แข็งแรงดีขึ้นนะครับ เรื่องแบบนี้คนไม่ปวดไม่รู้หรอกนะครับ แต่อย่าต้องรอให้ปวดก่อนเลยนะครับ เพราะว่ากันไว้ย่อมดีกว่าแก้น่าจะบอกให้